นักเรียนหลังจากที่ครูอธิบายถึงการทำนะครับ Mind Map เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้นักเรียนนะครับทำ Mind Mapping นะครับให้เสร็จภายในคาบนี้โอเคไหมครับ
ครับผม
อ่าเริ่มทำเลยครับ อ้าวเจเจ มัวนอนอย่างนี้แล้วจะมีงานส่งครูเหรอครับเนี่ยจะหมดคาบแล้วครับเนี่ย
ครับขอโทษครับ
นักเรียนนะครับวันนี้ก็หมดคาบแล้วนะครับเดี๋ยวนักเรียนคนไหนที่ไม่ทันตามไม่ทันไม่เข้าใจยังไงนะครับเดี๋ยวถามเพื่อนๆนะครับดูว่าเป็นยังไงแล้วก็คาบหน้าให้เอางานมาส่งครูนะครับโอเคนะครับ
ครับผม
มึงครูสอนทำงานอะไรวะ
เขียน mind map อะทำอะไรก็ได้
มึงทำเป็นยัง
เขียนอะไรก็ได้เสร็จแล้วดิทำไมวะ
กูขอลองหน่อยดิ
กูสอนให้ไม่ดีกว่า
เออเอามาเถอะ
ทำเองไม่เป็นหรือไงวะ
เออเอามา
มึงกูเจอแล้วไอจีเพื่อนที่เราเจอตอนเที่ยงเพื่อนหล่อมากมึงกูชอบเขามึงรู้จักไหม
ชื่อหลังไหมมึงเชี่ยดีมากคนนี้
มึงกูชอบมันว่ะแต่กูว่ากูอ้วนเกินไป
ใช่เหรอวะไม่ได้อ้วนเลยมึง
มึงดูสภาพกูตอนนี้กูว่ากูอ้วนเกินไปเว้ย
หาวิธีลดน้ำหนัก
นี่ไงมึงสูบบุหรี่ทำให้ลดน้ำหนักกว่ามึง
ได้เหรอวะอย่ามันไม่ดี
มึงหรือว่าเราต้องลองวะ
วิธีอื่นมีอีกเยอะเว้ยจริงๆบุหรี่มันเป็นพิษต่อร่างกายมึง
แต่ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันวะ
กูกำลังดูวิธีลดน้ำหนักว่ะ
อืมสูบการสูบบุหรี่ลดความอ้วนเหรอ กูมีว่ะมึงเอาไหม
ไม่เป็นไรดีกว่ากูว่ากูจะออกกำลังกายเองน่าจะปลอดภัยกว่า
ถ้ามึงขี้เกียจออกกำลังกายก็มาหากูได้นะ
โอเค
หลังเป็นไรวะดูเครียดจัง
กูเครียดเรื่องเรียนว่ะ
เรื่องเรียนอะนะ
เออ
เกรดมึงเทอมที่แล้วก็ดีอยู่ไม่ใช่เหรอ
ช่วงนี้กู เกรดกูต่ำลงว่ะคะแนนกูลดลงด้วย
อ๋อมึงอย่าไปเครียดมากอ่ะ นะกูมีวิธีคลายเครียดอยู่ไปกับกูไหม
ยังไงวะ
น่าตามกูมาเถอะ
เออลองก็ได้วะ
ไปตามกูมา
เฮ้ยหลังเป็นไรปะ เป็นไรปะบอกกูดิ
ไม่ต้องยุ่ง
ไหวปะ
ไหว
เฮ้ยหลังเป็นไรวะไหวปะเนี่ย
ไม่ต้องยุ่งกับกูดิ
เป็นไรวะ ไหวไหมเนี่ย หลังเป็นไรมึงเนี่ย ไอ้หลังเป็นไรวะ ไอ้ชี้หลังเป็นไรของมึงเนี่ย พูดกูดิ
อะไรของมึงวะ
เป็นอะไรบอกกูดิ
แล้วกูได้เป็นอะไร
จริงเหรอ
เออดิ
พูดกูก็ได้พูดดีดิ หนีหนีหนีทำไมวะ
กูไม่ได้หนี
มึงเป็นอะไรบอกกูดิ
แล้วกูไม่ได้เป็นอะไรแล้วอยู่กับกูดิ
กูรู้นะว่ามึงอ่ะสูบบุหรี่แต่กูแค่พูดเว้ย
กูไม่ได้สูบ
งั้นเอางี้มาแข่งบาสกันถ้ากูชนะต้องมึงต้องเลิกสูบบุหรี่ถ้ากูแพ้ มึงก็สูบไปเลยก็ได้แล้วแต่มึงเลย
ได้โอเค
งั้นดิว
ดิว
จัดไป เฮ้ยลังลังไปไรลังลังไปไรลังลังไปไรลังลังไป
เพื่อนเป็นอะไรมาคะ
เพื่อนเล่นบาสอยู่อะค่ะแล้วก็สลบ
อ๋อแล้วอาการหอบนี้เพื่อนมีโรคประจำตัวไหมคะ
ไม่มีโรคประจำตัวค่ะ
ไม่มีอ๋อเพื่อนสูบบุหรี่หรือเล่นอะไรไหม
เพื่อนสูบบุหรี่มากอะค่ะ
อ๋อ อาการหอบน่าจะมาจากการสูบบุหรี่นะแต่เราไม่รู้ใช่ไหมว่าเพื่อนสูบบุหรี่มากน้อยแค่ไหน
ไม่รู้
หนึ่งครับหนึ่งครับ หนึ่งครับ เขาน่าจะรู้สึกตัวแล้วแต่ให้เขานอนพักก่อนเนาะเดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะฟื้น ทีนี้เราให้เขาดมเนาะ
เคสหนักยังวะ
เห็นพยาบาลบอกว่านอนพักสักแป๊บนึงก็น่าจะดีขึ้นแล้วอ่ะ
จริงช้า
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
เห็นเล่นบาสอยู่แล้วก็เป็นหอบแล้วก็สลบไปเลยอ่ะ
ๆหลัง บอกเลยว่าห้ามห้ามสูบบุหรี่ มันไม่ดีต่อสุขภาพและหัวใจ มันทำให้มึงแบบรู้สึกแบบไม่ดีหรือว่าหัวใจเต้นแรงเกินไป กูตักเตือนกี่รอบแล้วมึงก็ไม่เชื่อกู แต่เอาเถอะถือว่าพลาดมาแล้ว ก็ตามนั้นแหละ
เออกู กูขอโทษ กูสัญญากูจะเลิกบุหรี่
หลังสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
แต่ก็สู้ๆนะ
เลย